อ่า
เดี๋ยววันนี้ลุงวิทย์เขาจะทดลองผัดไทยของเขาเอง
อ่า
เดี๋ยวดูว่าจะกินได้หรือเททิ้งนะคะ
อ่า อ่า เอาเลยครับเอาเลยครับ วันนี้ขอเป็นพ่อครัวเองครับผัดเองครับ
เห็นขั้นตอนการทำก็มองแล้วก็ทำผิดขั้นตอนแล้ว
ไม่เป็นไรครับเพราะว่าลุงวิทย์ผัดเองกินเอง
เออ เห็นเริ่มทำก็ผิดขั้นตอนแล้วนะคะ
ไม่เป็นไร ไม่ได้ว่าอะไรเลยเพราะเดี๋ยวว่าอาจจะใส่ผิดใส่ผิดใส่ผิดขั้นตอนแต่เสร็จออกมาใส่ชามก็กินได้ครับ
ลุงวิทย์เขาบอกว่าเขาจะทำเองห้ามป้าเกียวบอก
เออ ใช่
ก็ให้เขาทำเองเลยค่ะ ก็ป้าเกียวก็มองเห็นแล้วว่าเขาทำผิดขั้นตอนเนี่ย
เอา ออกมาก็อร่อยอร่อย
เดี๋ยวก็รู้ว่ากินได้กินไม่ได้
ได้ครับเพราะ
กินไม่ได้ก็ต้องกิน
ทำเองก็ต้องกินได้ครับ
จ้าหวัดดีจ้าหวัดดีจ้า เดินทางปลอดภัยจ้า
จ้าสวัสดีครับสวัสดี
เดี๋ยวจะดูมันมองแล้วต้องเละอยู่แล้วเนี่ยท่าทางอย่างเงี้ยเละ
โอ้ย ให้มันเละไปเลยเพราะลุงวิทย์กินได้
เห็นท่าทางที่ทำก็น่าจะเละแล้ว
เละเลยครับให้เละเลยครับ บอกได้เลยเละไม่เป็นไรครับ อ้าวขำไปเลยครับ วันนี้ทำเองกินเองนักเลงพอ
เออ
แค่เนี้ย
มองแล้วท่าทางจะเละแน่
วัดโท ผัดไทยฝีมือลุงวิทย์ครับเที่ยวนี้
เอาเลย เออ นั่นแหละ
ไม่มีเละหรอก
เออ
บอกได้เลย
เออ ยังใส่ไม่ครบนะ
โธ่ โอ้ยไม่ต้องบอก
เลอะ
ไม่ต้องบอก
เออ เลอะเอาเลย
ไม่ต้องบอกครับ
ตามสบาย
มีคนคอยจับผิดอยู่ครับ
โอ้โห
มีคนคอยจับผิดอยู่ครับ
เออ ทำเองก็ต้องกินเองเอาเลย
ใช่ครับ
เอา
โธ่
ฉันก็นั่งหัวเราะไป
นั่งหัวเราะไปเลย เนี่ยเห็นไหม ผัดไทยลุงวิทย์ครับ
เออ
ฝีมือเชฟระดับ ตำนานนะครับ
มันเละตั้งแต่เห็นแล้ว
ลุงวิทย์ฟันไม่ค่อยดีชอบกินของเละๆอ่ะ โธ่ มีแม่ครัวคอยกำกับ
เนี่ย จะบอกให้เอาบุญนะ
ฮะ
พริกก็ยังไม่ใส่
เอ้ยไม่จะเป็น
ไอ้ซอสฝาเขียวก็ยังไม่ไอ้เนี่ยไอ้
ยังไม่เป็น
น้ำมันหอยก็ยังไม่ใส่เออ
ยังไม่เป็น พริกใส่ไปแล้วครับ
เออ
พริกใส่ไปแล้วครับ
พริก พริกพริกแห้งนะยังพริกป่นนะยังไม่ทันใส่นะ
โอ้พริกป่นมาไม่เป็นไรค่อยๆใส่
ถ้าไม่บอกก็ไม่รู้เรื่องก็ไม่ใส่อ่ะ
ไม่ต้องบอกไม่ต้องบอก
เออ เอาเลย
เออ
คนดูทนดูไม่ไหวก็เลยต้องพูด
เห็นป่ะแห้งแล้วครับเห็นป่ะ
เออเอาเลย
แห้งแล้วครับโธ่เอาไม่แห้งมาดู
เออ
เขามีการเร่งไฟเว้ย
แห้งแบบเละ
เขามีการเร่งไฟเว้ย
ๆแห้งแบบเละๆแฉะๆอยู่น่ะเออ
ได้3 นาทียังแม่ดูสิ
ไม่รู้ดูไม่เป็นตรงไหนอะ
เดี๋ยวเกิน3 นาทีรถส่งไม่ได้เดี๋ยวดูขอดูหน่อย3 นาทีกด เดี๋ยวเสร็จแล้ว นี่ครับลุงวิทย์ครับ กดทิ้ง
อืม
กดเสร็จแล้วพ่อเนี่ยของลุงวิทย์น่ากินไหมครับ
นี่
กดแล้วพอแม่กดแล้ว กดหยุดแล้วกดหยุดแล้วอร่อยอร่อยครับ
กดตรงไหนอะ กดตรงไหนอะ
ตรงกลางไงที่แม่กดอ่ะ อร่อยอร่อยครับ